EECi เมืองหลวงด้านนวัตกรรมของประเทศไทย เมืองแห่งอนาคตที่พร้อมที่สุดสำหรับยุคอุตสาหกรรมใหม่ ด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย EECi Eastern Economic Corridor of Innovation เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ต้นแบบระบบนิเวศนวัตกรรมชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ EECi ตั้งอยู่ในวังจันทร์วัลเล่ จังหวัดระยอง ด้วยขนาดพื้นที่กว่า สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ พื้นที่แห่งการพัฒนาเทคโนโลยี ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ธุรกิจ S-Curve นำทางด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้วยโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะจาก GPSC ที่ตอบโจทย์การสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อชีวิตแห่งอนาคต ปรากฏการณ์ผสานพลังของกลุ่มปตท มุ่งพัฒนานวัตกรรมพลังงาน โดยมีบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้าของกลุ่มปตท ด้วยวิสัยทัศน์การเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าชั้นนำ ซึ่งรวมถึงนวัตกรรม ระบบพลังงานอัจฉริยะ และความยั่งยืนในระดับสากล พร้อมก้าวสู่การเป็นบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งในสามของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจสู่ยุคดิจิทัล ด้วย Innovation Ecosystem พร้อมยกระดับเทรนด์นวัตกรรมพลังงานสะอาดของประเทศไทย บนเส้นทางสู่การเป็นชุมชนต้นแบบพลังงานแห่งอนาคต GPSC ครบเครื่องด้วยสูตรจัดการพลังงานสะอาดเพื่อ Smart Energy City โดยการคิดค้นนวัตกรรมพลังงานสร้างสรรค์ พร้อมสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ด้วยระบบ Smart Microgrid และ Energy Management GPSC มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตในด้านต่างๆ ระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ผสมผสานจากพลังงานทดแทน ร่วมกับแบตเตอรี่ เชื่อมต่อระบบเข้ากับระบบการจัดการพลังงานไฟฟ้าส่วนกลาง กับโครงการต้นแบบ Prosumer and Trade Modeling จัดการพลังงานไฟฟ้าด้วยระบบ Smart Grid และ Energy Management ที่สามารถจ่ายไฟแบบอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบอัจฉริยะ โครงการต้นแบบของ GPSC ใน EECi Vistec เค วิส ไอ โอ ซี The Enconi พี ที ที อี พี Green Energy Playground Smart Energy Center เกษตรนวัต NASDA ก้าวที่ไกลกว่าเดิม Smart Energy Management System สู่ต้นแบบนวัตกรรมด้านพลังงานของประเทศไทย ด้วยระบบบริหารจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ครอบคลุมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ระบบผลิต ระบบส่ง และจำหน่าย ไปจนถึงผู้บริโภค โดย เอ ไอ คาดการณ์ปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้า การกักเก็บพลังงาน และการจัดการพลังงานแบบอัตโนมัติ เพื่อสร้างความสมดุล ระหว่างการใช้และการเก็บพลังงาน โดยขั้นตอนการทำงานจะมีการนำไฟฟ้าที่เหลือใช้ของแต่ละอาคารนำไปขายให้กับอาคารอื่น ๆ ที่มีความต้องการ ผ่านระบบบล็อกเชน เกิดเป็นการซื้อขายไฟฟ้าในรูปแบบ peer to peer หรือ พี ทู พี ไม่ต้องผ่านคนกลาง และสามารถทำธุรกรรมได้ในรูปแบบ Smart Contract แบบ Real Time ทำให้มีการใช้พลังงานสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อก้าวไปสู่การเชื่อมต่อระบบโครงข่ายพลังงาน หรือ Wheeling Charge ในรูปแบบของการซื้อขายเทคโนโลยีการซื้อขายพลังงาน หรือ Energy Trading ในอนาคต EECi ระบบนิเวศนวัตกรรมชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยนวัตกรรมไฟฟ้า และระบบจัดการพลังงานอย่างชาญฉลาดของ GPSC พร้อมรองรับทุกรูปแบบการใช้พลังงานในยุคเศรษฐกิจใหม่ พลังงานสะอาด พลังงานทางเลือก และพลังงานแห่งอนาคต ตอบโจทย์เทรนด์พลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สู่การเป็นชุมชนพลังงานต้นแบบแห่งอนาคตอย่างแท้จริง GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.